เฮ้ยซุมขี้ดื้อพุ่นพุ่นเบิ้งเบิ้ง เบิ้ง ขี้ดื้อเอ้ยพุ่นพุ่นว้าดตัว ตัวน้อยๆหนึ่งจะเป็นมึน เอ้ย พุ่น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  ห้าวขนาด เอ้ย นี่แหละครับเขาเอื้อนว่าหมูแข็งแรงสุขภาพดี เอ้ย พุ่นพุ่นพุ่นเบิ่งพี่น้องเอ้ย เอื้อนปุ๊บแลนปั๊บ เออเออเออพุ่น ว้ยกำลังบอกว่าสุขภาพดีจะมาไอไหมล่ะ อ้อนอ้อนน่ะอ้อนน่ะแลนโชว์แลนโชว์ เอ้ย อากาศหนาวยังไงเราก็ไม่หวั่นนะครับ แพ็กหลาย แข็งแรงขนาด หมูรุ่นนี้หมูชุดนี้แข็งแรงนะครับ เอ้ย เล่นหลายน้ำนั่นนะ มันสิบ่สำบาย เฮ้ยสมขี้ดื้อเอ้ยพุ่นพุ่น อากาศแห้งหนาวอยู่เล่นแตะน้ำนี่สู้นี่ เล่นหลายๆมันสิบ่สำบายลูกเอ้ย เฮ้ย กำลังมึนไว้กำลังดื้อ ที่จริงมันดื้อทุกมันดื้อทุกรุ่นหรอวะโอ้อยู่นี่ เอ้ย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ตัวนี้มักกัดดากดีดีตัวนี้ อ่า ฮะฮะ ฮัลโหล ฮัลโหล มามามาชมกล้องดูชมกล้องดู ชมกล้องดู เขากล้องเป็นเปลี่ยนได้ซุมนี่ เห็นกล้องบ่ได้ มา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 เพื่อนเพื่อนเพื่อน คักขนาด เอ้ย โรงเรือนนี่ตกอยู่ประมาณ ร้อย ร้อยแปดสิบตัวนะครับ ประมาณร้อยแปดสิบตัว รุ่นนี้ยังไม่มีตายนะครับยังไม่มีตายสักตัวนะครับ หวย ย่องว่าแข็งแรงอยู่ที่มาไอได้ยังไง ฮะ ไอได้ยังไงไอยังไง เอ้ยซุ้มขี้ดื้อเอ้ย ซุ้มขี้ดื้อเอ้ย ตัวที่ว่าซ้ำกันนะครับเพราะว่าเอามาผสมกัน รุ่นรุ่นที่มันใหญ่ๆนั่นน่ะ ขายไปเบิดแล้วเหลือซ้ำนั่นละเอาตัวน้อยมาเสริม เฮ้ยเฮ้ย ขี้ดื้อ <laughs> มึนนะครับอย่างมึนเลย แข็งแรง หมูมันอารมณ์ดีนะครับหมูอารมณ์ดี ถ้าหมูอารมณ์ดีมันก็สิแข็งแรงนะครับ ถ้าหมูมันเครียด หมูมันเครียด มันกัดกันน้อยเดียวมันก็ นี่แล้วหมูใจเสาะนะครับ ถ้ามันเครียดถ้ามันร้อน ตาย นะครับแต่ว่านี่บ่ค่อยกัดกันมันได บ่มีตายนะครับ โรงนี้ยังไม่มีตายเลย อ่ามามามาเขากล้อง เคล็ดลับของบ่าวบิวนะครับในการเลี้ยงหมูให้แข็งแรงนะครับผม ว่าหยังมากครับ ใส่ใจนะครับผม ดูแลใส่ใจหมูดีๆนะครับผม ถ้าหาก หมู อ่าป่วย สักตัวนะครับผม ถ้าว่ารู้รู้สึกว่าหมูมันป่วยแล้วก็ กระเพกขากระเพกนะครับให้แยกออกมาก่อนนะครับผม แยกไว้ข้างนอกนะครับ ถ้าเอาไว้ข้างในหมูมันก็สิรังแกอีกนะครับ ถ้าหมูที่อ่อนแอนะครับผม ตัวใหญ่ก็สิรังแกหมูที่อ่อนแอนะครับ ตัวที่อ่อนแอมันก็สิป่วย ถึงกับอ่า แบบว่ามันมันเป็น หมูที่มันอ่อนแอนะมันมักสิ เครียด ถ้ามันเครียดแล้ว มันมักสิแบบ ฮ้องฮ้องแล้วก็ซักตายนะครับผมซักตายไปเองเลยนะมันเป็นซักบ้าหมูมันนะ นะครับ ถ้ามันได้ หมูมันเครียดแล้วมันสิหายใจบ่ทันนะครับผม คือมันเป็นลักษณะของหมูเลยนะครับผมถ้ามัน ตัวนี้ถ้ามันเครียดมามันก็สิเป็น ลักษณะของอ่าโรคที่ปอดปอดบ่ดี นะครับผม แต่ว่าถ้ากัดกันก็หายใจบ่ทันนี่ก็ตายคือกันนะครับผมสุดที่มาสุมันที่อ้าปากแล้วฮ้องอากอากอากนี่ตายนะครับผมถ้าไปแยกออกมานะครับผม ถ้าแยกออกมาได้ก็สิมีสิทธิ์ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะรอดนะครับผม แต่ส่วนมากบ่าวบิวแยกออกมาแล้วก็รอดเบิดนะครับผม ส่วนมากนะครับผม มีตายบ่มีนะครับ ประมาณนี้สิไป แหม กัดกันกำลังย่องอยู่เฮ้ย อ้าว ฝนฝนมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมันขี้ดื้อ เอาละครับมื้อนี้ก็มาอวด หมู นะครับผม เคล็ดลับดีๆ เลี้ยงยังไงให้แข็งแรงนะครับผมใส่ใจเอานะครับผม ใส่ใจฉีดยา ดูแลรักษาดีๆ นะครับผม โอเคครับหากผู้ใดมีข้อสงสัยอหย่างจังใดหรือ มีคำถาม ก็ถามมา ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมบ่าวบิวก็พร้อมที่จะตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะครับเมนต์มาหลายๆนะครับพี่น้อง นี่บ่าวบิวก็พรุ่งนี้ขอจบคลิปไปทั้งนี้แล้วครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ